สวัสดีครับก็อยู่กับ อี พี สาม นะครับ อืม อี พี สาม แล้ว ก็ อี พี ที่สองเราก็ออกไปได้แค่ ห้องข้างๆนะอืมออกได้ประมาณห้าวิโดนฆ่าเลย มาดูว่า อี พี สาม นี้ผมจะ เอ่อออกได้ถึง กี่วิ คือต้องยอมรับว่า เกมยากจริงนะเกมยากจริง เกมค่อนข้างยากเลย Day หนึ่ง มาเริ่มกันเลยนะครับ ว้าว ครั้งนี้เรามีหนังสือ เหี้ยเหี้ยเหี้ย เฮ้ยไม่มาวะ
Do you want to play hide and seek?
ไม่มาวะ drop drop แปลว่าวางนะทุกคน ต้องไปวางตรงไหน เหี้ย อะไรอ่ะ รู้แล้วผมต้องเอาคัมภีร์ไปวางไว้ตรงไหนสักที่นะ นั่นน่าจะเป็นภารกิจของ ที่นี่ แต่ว่าเอาไปวางไว้ไหน อืม เอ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  เหี้ย ผีมันกำลังดีดนะทุกคน เดี๋ยวเสียงอะไรวะ ดนตรีก็ตื่นเต้นจัด ห้องเสื้อผ้า เหี้ย มันอยู่ข้างหลังผม ไม่ โห
GrabFood
ผมว่าเกมนี้มันต้องเกมไวว่ะ ประเด็นคือมันเป็นเหมือนปริศนานะ คือเราต้องหาภารกิจ มันไม่เฉลยภารกิจด้วย แต่ตอนนี้มันคงใบ้ๆผมมาแล้วล่ะ ก็คือเอาคัมภีร์ ไปวางไว้ที่ที่ที่เหมาะสม โอ้ แต่ เยอะ เยอะ
I see you.
เหี้ย
Do you want to play hide and seek?
เยอะ วู้ รอดไปที รู้สึกห้องนี้จะมีประตูอยู่ตรงนี้ด้วยนะ เหี้ย คือแก๊กแก๊กหน่อยไม่ได้ หัวแบะทันที แก๊กนิดแก๊กหน่อยไม่ได้เนี่ย เหี้ย อะไรวะข้างล่างไม่มีที่หลบเลยเหรอ
แกร็บฟู้ดแอป
ข้างล่างข้างล่างนี่ไม่มีที่หลบเลยนะทุกคน
แอปสั่งอาหารอัน
อืม ต้องเล่นเกมเร็วแบบนี้ ตอนนี้เราก็ต้องสำรวจ แมปไปก่อนนะทุกคนว่าตรงไหนมันมีที่หลบบ้างนะ The last day ก็ชั้นบนก็จะมีที่หลบอยู่ สองจุด เอ้ย เสียงหนู หนูมันทำเสียง
Where are you?
มันจบแล้วทุกคน เอ้ย แต่เมื่อกี้เราเหมือนเจอทางเข้านะ เดี๋ยวเราจะไปกันต่อนะทุกคน เอ้ย แต่เจ๋งดีนะ ฉากจบมันมีหลายแบบดี Game over. ต่อ เดี๋ยวเราจะไปสำรวจห้องใต้ดินตรงนั้นกัน ว่ามันมีอะไร โอเคไหม ก็ อีกห้าตาสุดท้าย เรียกว่าเราจะเล่นแบบไวๆนะ เกมไวเหี้ยหนู หนูอะไรวะ มันมาแล้ว มันมาแล้ว ควันหนู เหี้ย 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 ไม่ ไม่ เอ้ย ทันว่ะ ได้ไงวะ ผีมันข้างไปแล้ว คนผีมันงงว่าผมหายไปไหน มาดีมาดีมาดี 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 มาดีมาดีมาด มาดิมาดิมาดิ มาดิมาดิมาดิ เฮ้ยมันไม่หยุดจริง มาดิมาดิมาดิ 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 ไปกันเลยทุกคน มีที่ซ่อนไหมเนี่ยไอ้เวรเอ้ย หืม ไม่มีที่ซ่อนเลย ซ่อนไหนได้บ้างเนี่ย เราต้องอย่าไปโดนของนะทุกคน เหี้ย ทางออกแล้วว่ะ เอ้ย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  เหี้ยเหี้ยหลบไง นี่หลบตรงนี้ได้อยู่ ไม่ แอ๊กเดียว แอ๊กเดียวมันมาเลยนะ เฮ้ยแต่ว่าตามเมื่อกี้ผมเล่นนานอยู่นะ ไม่ค่อยมีที่หลบเลยแฮะ รู้สึกว่ามันจะมีห้องฝั่งนี้ด้วย ไม่ห้องน้ำก็ไม่มีที่หลบ ไม่มีที่หลบเลยอะ
แกร็บฟู้ดแอป
ไม่ค่อยมีที่หลบเลยทุกคน มีแต่จุดเกิดที่เรานั่นแหละ อืมเราต้องสำรวจไปเรื่อยๆนะ สำรวจไปเรื่อยๆเพื่อเปิดแมป แต่ห้องใต้ดินเมื่อกี้ก็ ก็เหมือนไม่มีห้องเลยนะ เราจะไปแบบไวๆเลยนะกันนะทุกคน ไม่ จะมาสำรวจห้องน้ำซะหน่อย แต่ห้องน้ำก็ไม่น่าจะมีที่หลบ เอ้ย หรือว่าเราลงในอ่างได้ แต่ปกติมันก็ต้องเห็นไหมถ้าลงในอ่าง เราจะไปกดลงอ่างก่อนนะทุกคน ไม่ โอ้โห อะไรวะ ตาสุดท้ายแล้วเนี่ย
ทุกคนวันนี้แต็กสั่งพิซซ่า
เกิน เอ้ย ผมว่าผมทำคลิปแบบกินอย่างนี้ดีกว่า ดีไหม <laughs> อืม แต่กินมันก็ต้องแบบเปิดตัวนะ ผมไม่ค่อยอยากเปิดตัวเท่าไหร่ อืม ใส่หน้ากากกินนะ ก็ไม่ได้ฟิลอีกอะ อืมอืมอืม อืมกดตีนแม่งเลย อืมอืมอืม อืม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  อืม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  แล้วก็ stream ผี เฮ้ยเกือบไม่ทันเนี่ย วันดีวันดี มันก็เร็วเกิน อยู่ข้างๆแล้วทุกคน
Where are you?
เหี้ย ไอ้เหี้ย drop มึง drop แรงเกิน กูก็นึกว่ามึงจะวางเบาๆ พี่แกเล่นโยนเลยอ่ะโอ้โห Game over โดนรับประกินไปแล้วนะ เกมโอเวอร์ โอเคครับ ก็จบไปแล้วกับ อี พี สามแล้วกัน เพราะว่านี้เวลาก็ผ่านมา ยี่สิบ นาทีแล้วนะ แล้วเจอกันคลิปต่อไป ใน อี พี สี่ นะครับ ในวันพรุ่งนี้ว่าผมจะ เปิดแมปไปได้มากน้อยแค่ไหนนะ เออ เริ่มจะรู้จับจุดถูกละ คือเสียงนิดหน่อยนี่มันมาเลย เราก็จะกลยุทธ์ตอนนี้ของผมก็คือจะสำรวจจุดที่สามารถซ่อนได้นะ เอ่อ จะสังเกตว่า มันซ่อนปุ๊บมันก็ทำอะไรเราไม่ได้เลย แล้วมันไม่มีแผนที่ให้ดูนะ เราต้องเปิดแมปจำเองไปเรื่อยๆนะ ภารกิจก็น่าจะเป็นพวกหาหนังสือไปวางในจุดต่างๆนะ น่าจะประมาณนี้ โอเค กลยุทธ์ของผมก็มีอยู่แค่นี้ก่อนละกัน แล้วค่อยไปต่อ แล้วก็หากลยุทธ์ใหม่ๆไปเรื่อยๆ โอเคครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไป ใน อี พี ต่อไปนะครับ บ๊ายบาย บาย บาย